บล็อกช่องลมควรก่อชิด หรือเว้นร่องดี คลิปนี้เป็นคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องการก่อบล็อกช่องลมกันนะคะ ลูกค้าหลายท่านนะคะ ก็จะมีความสงสัยนะคะ มีคำถามมามากมายเลยนะคะว่าบล็อกช่องลมควรก่อชิด หรือเว้นร่องคำตอบคือควรก่อชิดค่ะทำไม A-Block ถึงแนะนำให้ก่อชิดล่ะ มีเหตุผลหลายข้อเลยค่ะ 1. ก่อง่ายไม่ต้องกังวลเรื่องการเว้นระยะ 2. บล็อกไม่โยไปเยมาทำให้งานเสร็จเร็วขึ้น 3. ใช้ปูนกาวได้เลย ไม่ต้องยุ่งยาก 4. รวดเร็วกว่า เพราะไม่ต้องรอให้ปูนแห้งค่ะ 5. ประหยัดค่าแรง ลดต้นทุนในการก่อสร้าง ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะบล็อกช่องลมของ A-Block มีร่องด้านข้างไว้สำหรับเสียบเหล็กและเกาะปูน สามารถก่อชิดได้อย่างแข็งแรงค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ การก่อชิดเป็นที่นิยมในปัจจุบัน เพราะสะดวกรวดเร็ว และได้ผลงานที่ดีค่ะ คิดถึงบล็อกช่องลมเนื้อเนียนละเอียด มีร่องด้านข้างไว้สำหรับเสียบเหล็กและเกาะปูน คิดถึง A-Block นะคะ